ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาทุกๆคนไปไขข้อสงสัยอีกเช่นเคย ถามมาตอบไป by ครูซันค่ะ วันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยมีทั้งหมด ห้า หัวข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง ทำไมผู้หญิงมุสลิมถึงมีสามีสี่คนไม่ได้ในเวลาเดียวกัน สอง ทำไมคนมุสลิมห้ามรับประทานหมู สาม ทำไมต้องถือศีลอด สี่ ทำไมคนมุสลิมต้องละหมาด ห้า ทำไมต้องนอนตะแคงขวาตามสุนนะของท่านนบี ตามครูซันไปคลายข้อสงสัยทั้งห้าข้อนี้เลยจ้า ข้อที่หนึ่งค่ะ ทำไมผู้หญิงมุสลิมจึงมีสามีสี่คนไม่ได้ ในขณะที่ชายมุสลิมสามารถมีภรรยาพร้อมกันได้ถึงสี่คน ครูซันต้องบอกก่อนเลยว่า ก็อัลเลาะห์ใช้ไงคะ สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์และรอซูลจะต้องทำตามค่ะ แต่ถ้าตอบแค่นี้ก็ไม่ใช่สไตล์ของครูซันใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นครูซันจะมาอธิบายอีกค่ะว่า ทุกคนลองคิดดูนะคะว่า ผู้ชายมีภรรยาพร้อมกันสี่คน ถ้าหากภรรยาทั้งสี่คนตั้งครรภ์ก็มั่นใจได้เลยค่ะว่า ลูกของภรรยาคนที่หนึ่งก็คือลูกของผู้ชายคนนั้น ลูกของภรรยาที่สองก็คือลูกของผู้ชายคนนั้นค่ะ ลูกของภรรยาคนที่สามก็คือลูกเขานั่นแหละค่ะ ลูกของภรรยาคนที่สี่ก็คือลูกของผู้ชายคนนั้นเช่นเดียวกัน นึกภาพตามนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าอนุญาตให้ผู้หญิงมีสามีพร้อมกันได้สี่คน ทุกคนคะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผู้หญิงหนึ่งคนมีสามีพร้อมกันสี่คน อยู่ๆผู้หญิงคนนี้ตั้งครรภ์ขึ้นมาค่ะ แล้วเป็นลูกใครล่ะคะ เด็กที่อยู่ในท้องของผู้หญิงคนนี้จะเป็นของสามีคนที่หนึ่ง เอ๊ะ หรือคนที่สอง อืมหรือคนที่สาม อืม หรือคนที่สี่ เป็นไงคะ มันเรียงลำดับเชื้อสายกันยากเสียเหลือเกิน นี่จึงเป็นฮิกมะห์วิทยาปัญญาอันนึงค่ะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีคำสั่งห้าม ไม่ให้ผู้หญิงมีสามีพร้อมกันหรือในเวลาเดียวกันค่ะ คำถามข้อที่สองค่ะ ทำไมมุสลิมห้ามทานหมู หรือว่าสุกรนั่นเอง โอ้โห คำถามนี้คิดว่าใครหลายๆคนจะต้องเคยโดนถามมาบ้างใช่ไหมคะ บางครั้งเราไปทำงานเพื่อนร่วมงานถาม หรือว่าเพื่อนๆเราถามที่เป็นคนต่างศาสนา ทุกคนสงสัยหมดเลยค่ะ ทำไมอิสลามห้ามทานหมู คุณตอบว่าไงคะ ถ้าเป็นคำตอบของครูซัน ครูซันขอตอบเหมือนเดิมนะคะ เหมือนข้อแรกเลยว่า มันคือคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์และรอซูล อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วสำหรับการที่เราจะต้องทำตาม แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าตอบธรรมดาก็ไม่ใช่ครูซันใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นครูซันขอเสริมไปว่า ถูกค้นพบในงานวิจัยของการแพทย์นะคะว่า เนื้อของสุกรนั้นมีพยาธิตัวเล็กๆค่ะ อยู่ในเนื้อของสุกร และมันไม่สามารถที่จะตายได้ด้วยกับความร้อนค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่ามนุษย์กินเข้าไปแล้วเนี่ยย่อมที่จะเกิดอันตรายต่อมนุษย์ค่ะ เพราะว่าพยาธิเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวของมนุษย์นั่นแหละค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยป่วยหรือว่าไม่สบาย สิ่งนี้แหละค่ะ เป็นฮิกมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามให้มุสลิมทาน เพื่อที่ตัวของมุสลิมเองเนี่ยจะได้มีสุขภาพร่างกายที่ดี แล้วก็แข็งแรงค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสงสัยที่สามค่ะ ทำไมมุสลิมจะต้องถือศีลอดเอาอีกแล้วค่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้ครูซันก็จะตอบว่าก็อัลเลาะห์และรอซูลใช้ใช่ไหมล่ะคะ แต่ครูซันจะขอเพิ่มเติมค่ะ การถือศีลอดของคนมุสลิม หรือว่าการอดอาหารในช่วงกลางวันใช่ไหมคะ การถือศีลอดเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราขาดพลังงานค่ะ จากสารอาหาร แล้วก็จะต้องสูญเสียน้ำจากการขับถ่ายออกจากร่างกายด้วยค่ะ การสูญเสียน้ำเนี่ยจะมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะคะ ซึ่งจะทำให้รู้สึกกระหายน้ำและเมื่อระดับน้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือดและเซลล์ลดลงค่ะ ก็จะทำให้รู้สึกหิว ซึ่งจะเกิดอาการหลังจากการอดไปแล้วประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ระดับน้ำตาลกลูโคสและน้ำที่มันลดลงค่ะ จะกระตุ้นเซลล์ประสาท บริเวณไฮโปทาลามัส ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมความหิวค่ะ ศูนย์อิ่มและศูนย์กระหายน้ำ สำหรับคนที่มีร่างกายปกติ แล้วก็เนียดอย่างแน่วแน่ แล้วก็มีความเชื่อมั่นต่อบทบัญญัติของอัลเลาะห์ค่ะ แน่นอนจะไม่ทำให้เขาถึงขั้นมีอาการหน้ามืดหรือหมดสติไปค่ะ เพราะอะไรคะ ระบบต่างๆในร่างกายค่ะ จะช่วยประสานงานกันโดยอัตโนมัติ เพื่อที่จะรักษาสมดุลให้เกิดขึ้นในร่างกายของเราค่ะ ในระยะแรกค่ะ ร่างกายจะเริ่มมีการสลายพลังงานในรูปของไกลโคเจน ที่เก็บสะสมไว้ในตับและกล้ามเนื้อค่ะ โดยมีฮอร์โมน กลูกากอนจากตับอ่อนมาช่วยในปฏิกิริยาเคมีนี้ จะได้น้ำตาลกลูโคสเพื่อนำไปใช้เป็นพลังงานต่อไปด้วยค่ะ ส่วนต่อมหมวกไตก็จะถูกกระตุ้นให้หลั่งเอพิเนฟรินเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ และมีผลทำให้เซลล์อื่นๆใช้พลังงานลดน้อยลงด้วยนะ ถ้าพลังงานที่ได้รับจากการสลายกลูโคเจนไม่เพียงพอก็จะสลายพลังงานสำรองในรูปของไขมันแทนค่ะ ถ้าจะให้ครูซันอธิบายหรือว่าเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ ทุกคนคะ โรงงานที่ใช้ผลิตอาหารสำเร็จรูปในแต่ละปีอะค่ะ เขาก็จะต้องปิดโรงงานเพื่อทำความสะอาดและเช็คเครื่องมือต่างๆในโรงงาน เช็คเครื่องมือต่างๆที่เป็นเครื่องจักร เพราะมันถูกใช้มาตลอดทั้งปีเลยค่ะ มันทำงานทุกๆวันเลย ในกระเพาะของเราก็เช่นเดียวกันค่ะทุกคน มันทำงานมาทุกๆวันเลย ดังนั้นการที่เราถือศีลอดในเดือนรอมฎอน การที่เราปล่อยให้มันว่างจากการที่มันจะต้องบดอาหาร หรือว่าสลายอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย ทางการแพทย์แล้วถือว่าเป็นผลดีนะคะ กระเพาะของเราจะได้ทำการพักผ่อนค่ะ หลังจากที่มันทำงานหนักมาตลอดเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ คำถามข้อที่สี่ ทำไมมุสลิมจะต้องละหมาด ครูซันขอตอบซ้ำนะคะว่าเป็นคำสั่งของอัลเลาะห์และรอซูล และแน่นอนว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่สั่งให้บ่าวคนหนึ่งทำอะไรก็แล้วแต่เว้นแต่ว่าพระองค์จะต้องซ่อนความดีเอาไว้ในนั้นค่ะ พระองค์จะต้องซ่อนฮิกมะห์วิทยาปัญญาความดีไว้ในนั้นอย่างแน่นอน ดังนั้นการละหมาดนอกจากเป็นคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์และรอซูลแล้ว สิ่งที่ได้รับจากการละหมาดมีอะไรอีก ทุกคนคะ นึกถึงการละหมาดเลยค่ะ เรายืนตรง เราก้มลงรุกัวะ เราสุญูด และเราก็นั่งใช่ไหมคะ ทุกคนคะ เมื่อเราสุญูดค่ะ ก้มหัวลงไปตั้งบนพื้นเนี่ย เลือดจำนวนมากจะไปเลี้ยงบริเวณหน้าค่ะ ซึ่งมันจะช่วยปกป้องเราค่ะ จากโรคที่เป็นแผลน้ำเหลืองตามมือและเท้าที่เกิดขึ้นจากการถูกหนามค่ะ และเมื่อเรารุกัวหรือว่าสุญูดค่ะ จะมีการไหลเวียนภายในนะคะของช่องจมูก มีโอกาสน้อยนะคะที่เราจะติดเชื้อของโพรงจมูกค่ะ เพราะเมื่อเราหายใจโดยปกติเนี่ย เราจะหายใจเอาอากาศสองในสามส่วนของปอดออกมาใช่ไหมคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะค้างอยู่ในปอดค่ะ ทุกคนคะ แต่ในขณะที่เราสุญูดค่ะ อวัยวะภายในช่องท้องจะกดส่วนล่างของปอด เมื่อเราหายใจระหว่างสุญูดค่ะ ส่วนหนึ่งในสามที่ค้างอยู่ในปอดจะออกมา และนั่นคือสิ่งสำคัญที่เราที่ทำให้ปอดของเราแข็งแรงค่ะ และในขณะที่เรายืนละหมาด แล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนอิริยาบถในการก้มลงรูกัวหรือว่าก้มลงสุญูดเนี่ย การลุกขึ้นลุกขึ้นแบบนั้นนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ส่วนล่างของเท้าใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อน่องแล้วก็ต้นขาจะถูกกระตุ้นค่ะ มันจะเป็นการไหลเวียนของเลือดนะคะทุกคน เลือดค่ะจะทำการไหลเวียนไปยังส่วนล่างของร่างกายค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ และอย่างที่ครูซันบอกค่ะ เรายืน เรายืด เราโค้งตัว เราก้มหมอบ สิ่งเหล่านี้ค่ะ จะทำให้กระดูกสันหลังถูกเปลี่ยนใช่ไหมคะ จึงมีโอกาสน้อยที่จะเกิดโรคข้อกระดูกของสันหลังนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ว่าการละหมาดมีประโยชน์ทางด้านการแพทย์ขนาดไหน และคำถามข้อที่ห้าค่ะทำไมต้องนอนตะแคงขวา อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะ ท่านอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ถือว่าเป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ นั่นก็คือการนอนตะแคงขวาค่ะ นอกจากการนอนตะแคงขวาเราจะได้รับความดี ได้รับผลบุญของการทำตามซุนนะห์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วนะคะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าการนอนตะแคงขวาช่วยให้หัวใจเต้นสะดวกค่ะ บรรเทาอาการปวดหลังด้วยค่ะ สิ่งนี้ทางการแพทย์ยืนยันเลยนะคะว่าท่านอนที่ดีที่สุดคือท่านอนตะแคงขวาค่ะ เพราะจะช่วยให้หัวใจเนี่ยเต้นสะดวก และอาหารจากกระเพาะจะถูกบีบลงลำไส้เล็กได้ดีค่ะ แถมยังช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้ดีอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงคะทุกคน ห้า สิ่งที่ซ่อนไว้ในคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์และรอซูล ที่ครูซันนำมาฝากค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่มีใครรู้ดียิ่งไปกว่าผู้ที่สร้างมนุษย์ขึ้นมา ใครจะรู้ดียิ่งไปกว่าผู้ที่สร้างล่ะคะ แน่นอนอัลเลาะห์จะต้องรู้อยู่แล้วว่าอะไรที่เหมาะสมกับมนุษย์อย่างเรา อะไรที่มนุษย์อย่างเราทำแล้วเกิดประโยชน์ และแน่นอนว่าพระองค์ก็ย่อมส่งคำสั่งนั้นมาเพื่อให้มนุษย์ปฏิบัติตามค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานั้น อยากให้ทุกคนย้อนกลับไปที่คำตอบของครูซันซึ่งเป็นคำตอบแรกค่ะ นั่นก็คือทั้งหมดที่เราทำเพราะเป็นคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์และรอซูลค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆใน อี พี หน้าอย่าลืมกดติดตามครูซันนะคะ